วันนี้เราจะมาทำต้มแซ่บไส้อ่อนกินกันครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลย เริ่มจากการหั่นเครื่องต้มยำก่อนเลย จะมีตะไคร้ทุบหั่นท่อนสามหัว ข่าหนึ่งหัวหั่นแว่น หอมแดงทุบห้าหัว ใบมะกรูดอีกหกใบครับ มาทีนี้เราจะมาต้มแซ่บไส้อ่อนกันเลย น้ำของเราก็เดือดพอดี เราก็นำเครื่องต้มยำที่เราหั่นไว้ลงมาเลยครับ แล้วก็นำเห็ดนางฟ้าลงมา แล้วเราจะมาปรุงรสกันเลยครับ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะ เราจะรอให้น้ำเดือดจัดก่อนนะครับ พอน้ำเดือดจัดได้ที่แล้ว เราก็นำไส้อ่อนที่เราหั่นไว้ลงมาเลยครับ จะเป็นไส้อ่อนครึ่งกิโลกรัม เราจะปิดฝาทิ้งไว้นะครับ ต้มไส้อ่อนของเราจะได้สุกเร็วขึ้น พอไส้อ่อนของเราเริ่มสุกได้ที่แล้ว เราก็นำพริกจินดาเขียวบุบลงมาหกเม็ด หรือใครมีเป็นพริกขี้หนูสวน ก็เป็นพริกขี้หนูสวนก็ได้นะครับ จะหอมมากๆเลยครับ ต้มแซ่บไส้อ่อนของเราก็สุกได้ที่แล้ว เราก็ปิดไฟ แล้วนำน้ำมะนาวของเราลงมาครับ สองช้อนโต๊ะ ตามด้วยต้นหอมกับใบผักชีฝรั่งซอย คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักนิด เสร็จแล้วครับ ต้มแซ่บไส้อ่อนสูตรบ่าวต๊อบ เมนูร้อนๆ ซดน้ำแซ่บๆ อร่อยคล่องคอมากๆเลยครับ เพื่อนๆลองไปทำดูครับ